ก็เนี่ยพี่ที่ผมทำทุกวันเนี้ย ก็อยากให้เขามีความสุข
ตั้ม แกเลิกกวนฉันสักพักได้ปะวะ
ว่างๆอ่ะสอนเราทำอาหารหน่อยดิ อยากทำเป็นบ้าง
เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยสิคุณ ผมยังเชื่อเลยว่าคุณจะทำได้
ไม่รู้ ถามไปทำไมเนี่ยไม่เอา
ก็ทำวิดีโอแต่งงานแล้วทำไมแกไม่รู้เรื่องความรักวะ มีแฟนไหมเนี่ย
ตั้มเนี่ยนะคะเป็นรุ่นน้องของตากล้องที่เป็นรุ่นพี่ของเพื่อนพี่ไว้ใจได้ค่ะ
ตั้มเป็นรุ่นน้องของตากล้องที่เป็นรุ่นพี่ของเพื่อนพี่ แล้วสรุปมันใครวะ
เดินช้าเสียเวลา
แล้วอย่างผมเนี่ยพี่มันพร้อมจริงๆแล้วใช่ไหมครับที่
เอาเป็นว่ารักกันเข้าใจกันแล้วที่สำคัญที่สุด อยากอยู่ด้วยกันแค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว
มันยังไม่ดีพอใช่ไหมน้ำ น้ำจะเอาอะไรอ่ะ ก็โน้ตทำให้ได้แค่นี้
นี่น้ำไม่ได้ขออะไรโน้ตมากเลยนะ
น้ำไม่ได้ขอหรอกครับโน้ตทำให้ไม่ได้เองโอเคป่ะ งั้นโน้ตคงไม่ดีพอเองอะนะ
เพราะว่าความรักที่เธอให้ ลองได้เจอเมื่อใด ต่อให้ใจแพ้มากี่หนจะล้มสักกี่ครั้ง
ตั้ม ใครวะทำไมแนบเนื้ออย่างเงี้ย
เพราะว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่ เกินกว่าหาคำเอามาอธิบายเพื่อความรักที่ยอมทุกอย่าง เต็มใจพร้อมจะทำทุกทางเพราะว่าความรัก